พลอยย้ายเข้าคอนโดหรูใจกลางเมือง ราคาดีเกินจริงจนน่าสงสัย ห้องสวยทันสมัย วิวดีไม่มีที่ติ แต่ทุกคืน ความเย็นเยือกจะแผ่ซ่านมาจากมุมห้องนอน ไม่ใช่ความเย็นจากแอร์ แต่เป็นความเย็นที่กัดกินกระดูก เธอได้กลิ่นหอมดอกมะลิลอยมาจางๆ สลับกับกลิ่นดินชื้นๆ คล้ายกลิ่นศพเก่าๆ จมูกรำคาญใจทุกที พลอยพยายามคิดว่าอาจเป็นกลิ่นจากท่อระบายน้ำหรือจากห้องข้างๆ บางครั้งเธอจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากโถงทางเดินที่ว่างเปล่า เหมือนมีคนกำลังเรียกชื่อเธอเบาๆ แต่เมื่อเปิดประตูออกไป ก็พบเพียงความว่างเปล่า และความเงียบที่น่าขนลุก จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอก เหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งทับอยู่ ลืมตาขึ้น ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายพลอยหยุดหมุน ร่างโปร่งแสงของหญิงชราคนหนึ่ง ผมกล้ามมวยตามแบบโบราณ ลอยอยู่เหนือพื้นห้องเพียงไม่กี่เซนติเมตร ดวงตาที่ไร้แวว เม่อมองมาที่พลอยอย่างว่างเปล่า เหมือนไม่ได้เห็น แต่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเธอ กลิ่นมะลิกับดินเก่าโชยแรงขึ้นจนแสบจมูก ร่างนั้นค่อยๆจางหายไป ทิ้งไว้เพียงความหนาวเหน็บที่จับใจ และความจริงที่ว่า คอนโดแห่งนี้อาจไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่เป็นหลุมศพของใครบางคน พลอยรู้แล้วทำไมคอนโดแห่งนี้ถึงราคาดีเกินจริง